ข้อนี้ไม่ยากนะครับ อ่านโจทย์ดีๆ มีเลขโดดห้าตัวนะ หนึ่งถึงห้า นำเลขโดดเหล่านี้มาสามตัวไม่ซ้ำกัน เอามาแค่สามตัวนะครับ และใช้เลขโดดทั้งสามตัวนี้เพื่อสร้างจำนวนสี่หลัก น้องครับ น้องมีเลขโดดสามตัวนะครับ ไม่ซ้ำกัน แต่เอามาสร้างเป็นจำนวนสี่หลัก จะมีจำนวนนับสี่หลักทั้งหมดกี่จำนวน น้องต้องจินตนาการนิดนึง เลขโดดสามตัวไม่ซ้ำกัน แต่พอมาสร้างเป็นจำนวนนับบอกเอาสี่หลัก แปลว่าอาการทุยนะลิ้นพันกัน แปลว่าอาการมันจะต้องเป็นสไตล์นี้ครับ จะต้องจะต้องเป็น x x y z ทันปะอย่างเงี้ยเป็นเลขโดดสามตัวนะ x กับ x คือเป็นเลขโดดตัวเดียวกัน y อีกตัวหนึ่ง z อีกตัวหนึ่ง นึกภาพออกไหมครับ เอามาสร้างเป็นจำนวนนับสี่หลัก แปลว่าในจำนวนนับสี่หลักนั้นยังไงก็ต้องซ้ำกันสองหลักนะอาจจะเป็นถ้าตามรูปนี้ก็เป็นหลักพันซ้ำกับหลักร้อย แต่จริงๆมันก็เรียงสับไปสับมาทันปะเพราะชั้นงานจะมีสอง step step ที่หนึ่งครับ เลือกตัวเลขออกมาก่อนทันปะ x กับ x เนี่ยเลือกได้กี่วิธีนะ เลือกได้ห้าวิธี หนูจะเขียน ห้า ซี หนึ่ง ก็ได้ อันนี้คือเลือกสองตัวที่ซ้ำกัน ต่อมาเลือก y กับ z y กับ z ก็ต้องห้ามซ้ำตัวเดิม แปลว่าเลขโดดเหลือสี่ตัว เลือกมาอีกสองตัวนะครับ อันนี้คือเลือกมาอีกสองตัวที่ไม่ซ้ำกันนะ step ที่สองก็คือเอามาเรียงสับเปลี่ยน ซึ่งตอนมาเรียงสับเปลี่ยนเนี่ยต้องเป็นการเรียงสับเปลี่ยนแบบของซ้ำ x x y z ก็ต้องเรียงสับเปลี่ยนได้เท่าไหร่ครับ ทั้งหมด fac ส่วนซ้ำ fac ฐานว่าทั้งหมดก็มองเหมือนมีสี่ตัวนะในสี่ตัวมีซ้ำกันสองตัวก็เป็นสี่ fac ส่วนสอง fac แยกขั้นตอนใช้กฎการคูณ เพราะฉะนั้นจะมีจำนวนนับสี่หลัก ที่ต้องการ ทั้งหมดกี่จำนวนครับ ห้า ซี หนึ่ง ได้ห้า สี่ ซี สอง ได้หกนะ สี่ fac ได้ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่หารสองได้สิบสองก็เป็นสามสิบคูณสิบสอง สิบสอง สาม สามสิบหกตอบสามร้อยหกสิบจำนวน เท่านั้นเองนะครับ บอกแล้วว่าอ่านโจทย์ดีๆไม่ยาก ผ่านไปนะครับ ข้อยี่สิบเจ็ด